หางดงหมูกระทะบริการท่านด้วยบุฟเฟ่ต์หมูกระทะที่แสนอร่อย ด้วยน้ำซุปที่นุ่มละมุน น้ำจิ้มที่กลมกล่อม พร้อมด้วยของทะเลที่สดวันต่อวัน รวมทั้งเนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อปลา ปลาหมึก มีให้ท่านได้มาอิ่มกันอย่างไม่จำกัดเวลา รวมทั้งน้ำดื่มน้ำหวาน เพียงท่านจ่ายกันคนละ 239 บาท ท่านก็เข้าไปลุยกันได้เลย วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 ที่เทศบาลตำบลชัยปราการ อำเภอชัยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดกิจกรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ หัวหน้าส่วนราชการและผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพบประชาชน หรือกิจกรรมจังหวัดเคลื่อนที่ประจำปี 2567 ซึ่งที่ทำการปกครองจังหวัดเชียงใหม่ ได้ร่วมกับอำเภอชัยปราการนำหน่วยบริการประชาชนเคลื่อนที่แบบบูรณาการกว่า 70 หน่วยงานให้บริการและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในเชิงรุกแบบ One Stop Service เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน รวมทั้งให้ส่วนราชการต่างๆ ได้พบปะและรับฟังปัญหาความต้องการของประชาชน เป็นข้อมูลในการแก้ไขปัญหาบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้มอบทุนกองทุนพัฒนาชนบท ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจำนวน 5 ทุน มอบทุนการศึกษา และถุงยังชีพ ให้แก่เด็กครอบครัวยากจน และด้อยโอกาสจำนวน 25 ทุน มอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 200 ชุด มอบผ้าห่มจำนวน 70 ชุด และมอบพันธุ์ปลาจำนวน 30,000 ตัว นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรม ตลาดแก้หนี้ จังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ 2 โดยมีการจัดกิจกรรมให้คำปรึกษา และให้ความรู้เกี่ยวกับข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง การให้ความช่วยเหลือด้านแหล่งเงินทุน การสร้างงาน สร้างอาชีพให้แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมอีกด้วย จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้เดินเยี่ยมชมกิจกรรมที่แต่ละหน่วยงานได้มาจัดเพื่อบริการประชาชน และประชุมร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่อำเภอชัยปราการ เพื่อรับฟังสภาพปัญหาในพื้นที่เป็นข้อมูลในการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน